ชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อน ในเรื่องของการที่งานต่างๆอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะวิ่งวุ่นในเรื่องของการงานเยอะหน่อย หรือมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นช่วงนี้หากคุณมีภาระในเรื่องของหน้าที่การงานเยอะ ก็อาจจะต้องพยายามแบ่งปันหรือแจกจ่ายไปให้กับเพื่อนร่วมงานบ้าง หากคุณรับอะไรไว้อยู่คนเดียว คุณก็จะเกิดความเครียดและใจร้อนในการทำงานขึ้นก็เป็นไปได้ ดังนั้นหากว่าคุณรู้แบบนี้ คุณก็ควรจะทำงานร่วมมือปรึกษาหารือกันเป็นทีม ปล่อยปละละเลยไปก็ไม่ดี หรือเข้มงวดมากไปก็ไม่ดี ต้องค่อยๆพูดจาปรึกษาหารือกัน การงานของคุณก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การงานของคุณช่วงนี้อาจจะมีเหตุทำให้คุณร้อนใจเกี่ยวเรื่องของการงานมากพอสมควรก็ขอให้คุณตั้งสติยึดมั่นในความรู้ความสามารถของคุณ ในการแก้ไขปัญหา การงานต่างๆของคุณก็จะค่อยๆคลี่คลายและราบรื่นไปได้ด้วยดี แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมีน ที่จะบ่งบอกได้ว่างานที่แม้จะหนักในช่วงนี้ แต่ก็อาจจะเป็นงานที่คุณสามารถลงหลักปักฐานได้เลยทีเดียว ก็ขอให้คุณมีความตั้งหน้าตั้งตา อดทน ขยันขันแข็งในสิ่งที่ทำมีความรอบคอบในสิ่งที่ได้รับผิดชอบสิ่งที่เป็นการงานและความรับผิดชอบตอนนี้จะสร้างความมั่นคงและคุณภาพให้กับตัวคุณได้อย่างที่คุณปรารถนาเลยทีเดียว ซึ่งจะทำให้คุณได้รับผลตอบรับจากในเรื่องของความสำเร็จของงานอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ในช่วงนี้อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องมีการเสียเงินเสียทองไปกับการสร้างบ้านใหม่การรีโนเวทบ้านหรือแม้กระทั่งการซื้อบ้านใหม่ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงลงทุน อาจจะเป็นการเสียเงินเสียทองไปกับการสร้างบ้านเรือนให้กับตัวคุณเองหรือคนในครอบครัว ก็ถือซะว่าเป็นการเสียเงินซึ่งจะทำให้ครอบครัวมีหลักมีฐาน มีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้คุณจะต้องระมัดระวังเหตุที่ทำให้เสียเกี่ยวกับเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือคนใกล้ตัวของคุณก็อาจเป็นไปได้ แม้กระทั่งตัวคุณเองก็ยังต้องระวังในเรื่องของสุขภาพที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นคุณอาจจะต้องการเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อดูแลรักษาสุขภาพตัวคุณเองและคนในครอบครัวให้เป็นสิ่งที่ดี เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับการรักษาพยาบาลซึ่งอาจจะค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ ลัคนาราศีมีนในช่วงนี้หากมีการลงทุนเกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้างเรือนหรือ การซื้อบ้านซื้อช่องที่จะทำให้คุณมีหลักมีฐานก็ขอให้คุณได้ใช้จ่ายกับตรงนี้คุณไม่ได้เสียเงินไปเปล่าประโยชน์คุณจะได้ทรัพย์สินมาซึ่งมันจะเป็นส่วนดีสำหรับคุณและคนในครอบครัวเป็นอย่างมากในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนโสดช่วงนี้คุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีความมั่นอกมั่นใจในตนเองทำให้ความรู้สึกที่คนที่เข้ามาคุณจะต้องสามารถเห็นได้ว่าเขาจะต้องเก่งกว่าคุณดีกว่าคุณหรือมีความสามารถที่จะดูแลปกป้องคุณได้หรือแม้กระทั่งอาจจะต้องเป็นเพื่อนคู่คิดหรือสามารถที่จะช่วยสนับสนุนทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ดังนั้นสเปคที่คุณคาดหวังว่าจะเข้ามาก็อาจจะมีเข้ามาบ้างแต่ทั้งนี้อาจจะต้องอาศัยจังหวะและโชคที่อาจจะนำพาให้คนใหม่ๆเข้ามารู้จักคุณเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มีสเปคมากพอสมควรช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพิจารณาที่จะคัดสรรหรือเลือกที่คนที่เข้ามาหาคุณได้ดีมากแค่ไหนเพราะว่าการพบปะเจอกันอาจจะพบปะเจอกับคนที่ทำงานหรือการเดินทางท่องเที่ยวหรือการสังสรรค์ทำให้คุณได้เจอคนใหม่ๆและเขาอาจจะมาทำความรู้จักกับคุณทำให้คุณอาจจะต้องคิดและพิจารณาให้ดีว่าการที่เขาเข้ามาหาคุณแล้วและทำความรู้จักคุณพร้อมที่จะทำความรู้จักเขาแล้วหรือยัง สำหรับคนที่มีคู่ของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายในการครองคู่หรือในการวางรากฐานของชีวิตค่อนข้างเป็นหลักเป็นฐาน ดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมีความเด็ดขาดในเกี่ยวกับการตัดสินใจในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือในการวางแผนในการดำเนินชีวิตให้กับคุณและครอบครัวอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายและตั้งใจก็ขอให้คุณวางแผนไปแบบนั้นจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณและคู่ของคุณได้เป็นอย่างดีแต่ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดเรื่องความใจร้อนของคุณในส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็อาจเป็นไปได้เพราะว่าหากคุณมีความใจร้อนมากไปโดยหรือไม่ฟังคู่มากเกินไปก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้เช่นเดียวกันแต่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในช่วงชะตาดวงของคุณในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะทำอะไรเพื่อความสำเร็จและเพื่อตัวคุณเองและครอบครัวอยู่แล้วก็ขอให้คุณมีความมั่นใจพูดจากันให้ดีทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวหรือคู่ของคุณในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเดินทางไปข้างหน้าและจับมือไปด้วยกันอย่างมั่นคงและมีความสุขฉะนั้นโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างจะถือได้ว่าคุณมีจังหวะโชคดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักเลยทีเดียวก็ขอให้คุณมีความสุขความเจริญทำอะไรก็ขอให้ทุ่มเทคิดให้รอบคอบไม่ใจร้อนรับรองว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างจังหวะที่ดีตอนนี้จะทำอะไรก็สำเร็จไปซะทั้งหมด